รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท่องไปในโลกดิจิทัล
ต้องไปโลกดิจิทั ล
สวัสดีครับผมพี่หลามจิ๊กโก๋ไอทีครับ
สวัสดีครับเป็นกงคงมือถือครับ
มาเจอคุณผู้ชมแบบนี้ทุกสัปดาห์นะครับตลอดทั้งปีเลยนะฮะซึ่งเราก็ดำเนินรายการนี้มานานมากๆแล้วหลายคุ้ณผู้ชมหลายคนก็ติดตามเรามาตลอด
ครับ โอ นี่ตอนที่ 49 แล้ว
นะฮะ 49 แล้วครับจะครบปีแล้วครับ
นะฮะโอ้โหปีหนึ่ง52 สัปดาห์
ใช่แล้วฮะ
นะครับ
ช่วงโค้งสุดท้ายนะฮะคุณผู้ชม request ก็มาบอกว่าอยากจะได้เรื่องเกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์
ครับ
นะฮะตอนที่แล้วเป็นตอนที่1นะฮะพูดถึงเรื่องของการเปิดร้านนะฮะจะเปิดร้านค้า
ครับ เปิดร้าน
จะทำอย่างไรนะฮะซึ่งเราก็เล่าวิธีการเปิดร้านค้าว่าเปิดได้ที่ไหนบ้างทำได้แบบไหนบ้างนะฮะ
ครับ ครับ
รวมไปถึงวิธีการที่จะหาสินค้ามาขายก็มีหลากหลายวิธี
มีหลากหลายวิธีเรียกว่า
ครับ
ผู้ชมนี้ตอนที่แล้วตอนนี้สมัคร account ไว้เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้ว
เริ่มทยอยเอาสินค้าเข้าร้านแล้วนะรอเราตอนที่2ต่อครับ
<laughs> ตอนที่2ครับมีร้านค้าแล้วคราวนี้จะโปรโมทร้านค้าอย่างไร
ครับผมนี่อันนี้สำคัญมาก
ใช่ครับ
ถ้าไม่โปรโมทนะจะมีใครรู้เราว่าเราขายอะไรและจะมีใครรู้ว่าควรจะมาซื้อกับเราอย่างไร
ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับเราอยู่ในยุคของดิจิตอลนะฮะ
ครับ
พอเราจะทำ marketing เราก็ต้องเป็น digital marketing
โอ้โหคำนี้นี่ฟังแล้วสวยหรูมาก
ฟังแล้วดูดีมากนะฮะมันก็คือการทำ
นะฮะ
marketing ผ่านทางออนไลน์นั่นเองนะครับ
นั่นเองครับ
นะฮะอีกคำหนึ่งที่เขานิยมกันมากๆเพราะว่าเวลาจะทำ marketing
ครับ
ต้องไปทำบนสื่อสังคมโซเชียล
โอ
เขาก็เลยเรียกชื่อว่า
้
social marketing ตามภาพประกอบนี้นะตอนนี้คือไม่ว่าจะแบรนด์เล็กแบรนด์ใหญ่ระดับชาวบ้านระดับองค์กรใหญ่ๆระดับประเทศ
ครับ ครับ ครับ
ทุกคนต้องทำ social marketing หมดก็คนที่จะทำธุรกิจการค้าบนออนไลน์คุณต้องเรียนรู้เรื่อง
โอ้โซ ครับ
social marketing เอาไว้
สำคัญมาก
ซึ่งมีรายละเอียดเยอะมาก
จริงๆเดี๋ยวนี้แม้กระทั่งว่าถ้าอยากหาข้อมูลนะ
ครับ
มีหนังสือตำราอะไรให้อ่านเยอะแยะเดี๋ยวนี้
ใช่ครับ
ไม่ใช่ตำราแบบหนังสือเรียนนะ
ฮะ
ตำราที่มันเป็นเขียนจาก ผู้มีประสบการณ์คนที่เป็นนักการตลาดดิจิทัลเนี่ย
ใช่ ฮะ
มีหนังสือจากนี้มากมาย
เป็นคอร์สออนไลน์
มีด้วย
ก็มีเยอะมาก
โอ้โฮอ่านดูกันแบบทางอยู่บ้านนะดูได้เลยนะ
<laughs> ฮะ
ไม่ใช่จะต้องไปขับรถไปสถานที่การศึกษาไม่ต้อง
ใช่
เดี๋ยวนี้มีบนออนไลน์แล้วขายเป็นคอร์ส
ใช่
โอ้โฮ
social marketing สำคัญมากนะฮะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันสักนิดหนึ่งว่าถ้าเราอยากจะทำโปรโมทร้านค้าอย่างไรนะฮะ
ครับผม ครับ
ให้มันน่าสนใจมากๆ
ครับ
4 อย่างนี้ครับนี่คือ key หลักๆเลย ที่คุณจะต้องทำนะครับ
ครับ
ทำไม่ครบ4อย่างก็ถือว่าไม่ครบถ้วน
อา
นะฮะอย่างแรกคือคอนเทนต์ครับ
ถูกต้องครับ คอนเทนต์ครับ
คอนเทนต์คือการบอกเล่าเรื่องราวของสินค้าเราครับ
แปลง่ายๆมันคือเนื้อหาสาระ
ใช่
อานะครับ
บางทีเราทำป้ายโฆษณาหรือทำโปสเตอร์โปรโมทประชาสัมพันธ์เนี่ย
ครับ
เราไม่สามารถบอกที่มาที่ไปหรือรายละเอียดของตัวสินค้าเราทั้งหมดได้
อา
การทำคอนเทนต์นะฮะจะเป็นการเล่าเรื่อง
ครับ
ที่ให้คุณได้อารัมภบทแล้วก็เล่าความเป็นมาเล่าที่มาที่ไป
อืม
ประวัติศาสตร์ทั้งหมดกว่าจะมาเป็นผลิตภัณฑ์ของคุณได้เนี่ย
อันนี้สำคัญนะ
ถ้าคนได้เห็นอ่าน story นี้ปุ๊บ
อา ครับ
ความรู้สึกที่เขามีต่อสินค้าเรามันจะเปลี่ยนไปทันที
โอ้มันจะเปลี่ยนไปเลย คือเอาง่ายๆอย่างยกตัวอย่างนะแป้งศรีจันทร์
ครับ นี่อันนี้ฮะ
เนี่ยอันเนี้ย คือบางคนบอกว่าโอ้โฮแป้งของผู้หญิงเนี่ยปัดหน้าเนี่ยมีเป็นร้อยยี่ห้อเลย
ฮะ ใช่ครับ
ทำไมถึงต้องซื้อศรีจันทร์อย่างเงี้ยเขาก็จะมี
นั่นน่ะสิ
story ทำให้คนรู้สึกว่าทึ่งนะ
ใช่ครับ
แล้วก็น่าอยากโอ้โฮน่าซื้อมาใช้อะไรต่างๆนะครับ
คอนเทนต์นี่สำคัญมากๆนะฮะถ้าคุณผู้ชมสามารถร่างเรื่องราว
ครับผม
story เขียนความเป็นมาหรือบรรยายสรรพคุณนะฮะบางคนอย่างผมชอบมาก
ครับ
ผมเป็นลูกค้าเขาโดยอัตโนมัติโดยการอ่านคอนเทนต์เลย
ครับผม
มีอยู่คนหนึ่งเขาขายรวงผึ้ง
โอ้รวงผึ้งนะ
เป็นรังผึ้งที่แบบมีน้ำผึ้งฉ่ำๆอยู่ในนั้นเลยโอ้โหเราก็เข้าไปอ่านนะคือเรารู้เลยว่ามันเป็นผึ้งเลี้ยงเพราะว่ามันเป็นสี่เหลี่ยมสวยๆเลยครับคือรูปทรงมันเป็นแบบ
โอ้โฮ ครับ เออ
มันเป็นช่องไฟแบบเมทริกเท่ากันมากอ่ะ
มาพอดีเลยนะครับเออ
ผมก็เลยแบบว่าเอ๊ะมันเป็นผึ้งเลี้ยงมันก็ไม่น่าจะดีนะมันไม่น่าจะแบบ
อืม
สารอาหารมันไม่น่าจะเท่าธรรมชาติอะไร
นั่นน่ะสิครับจะดีหรือเปล่า
กลายเป็นว่าไปฟัง story ที่เขาเล่าครับเขาบอกว่า กว่าจะมาเป็นรังผึ้งแบบนี้ได้อะไรเงี้ยแล้วคือการกินน้ำผึ้งอย่างเดียว กับการกินน้ำผึ้งพร้อมรัง
โอ้โฮ
ได้ประโยชน์แตกต่างกันประมาณ 4-5 เท่า
โอ้โฮนี่ไงนะ
เท่านั้นแหละครับมือกดเลยครับตึ้ง
ครับโอ้โฮ เสร็จเลยครับ
สั่งซื้อเลยครับ
ทันที
<laughs> 1กล่องมาได้รวงผึ้งก้อนเท่านี้ครับ 390 บาท
ครับ ถ้าเราไม่ฟังไม่มี story นะคนมองก็ข้ามไป
เราก็อาจจะไม่ซื้อครับ
รังผึ้งเหรอเออทำไมต้องกินด้วยอาก็ข้ามไปอีกไม่สนใจไง
ใช่ แล้วการตลาดเขาดีมากนะ
ครับผม
คือพอ เขาสามารถมันมีเดี๋ยวจะมีคำหนึ่งที่คุณจะได้เจอนะฮะคำว่า
ครับ
retarget
Retarget อา
เดี๋ยวเราจะสอนเรื่องนี้แต่ผมจะเล่าให้ฟังก่อนว่าพอผมซื้อรังผึ้งนี้เสร็จปุ๊บ
ครับ ครับ
เขาขายอะไรผมต่อรู้ไหมฮะ
อะไรครับ
นมผึ้ง
โอ้เป็นเม็ดๆเปล่า
ไม่ฮะมาเป็นแบบเป็นเจลเลยครับมาเป็นกระปุกเลยเป็นกระปุกเลยครับ
เป็นเจลเลยเหรอ ผมเห็นมีเยอะมากที่เขาจะขายเป็นกระปุกออกสีเหมือนแบบสีเหมือนน้ำผึ้งนะเป็นกระปุกเหลืองๆอะนะ
เหลืองๆใช่ฮะ
มีเยอะมากเลยนะ
จะเป็นสีเหลืองๆขุ่นๆเขาบอกว่านมผึ้งอ่ะคือน้ำผึ้ง
เออๆ
ที่ ทีมมดงานหรือผึ้งงานทั้งหมดเนี่ย
อืม
เอามาเสร็จแล้วเนี่ยเขามาผสมกันผสมกับเกสรดอกไม้หลายๆชนิด
อืม ครับ
แล้วเอานมผึ้งเนี่ยให้กับนางพญาผึ้งกิน
โอ้โฮท่านผู้ชมดูหน้าพี่หลามนะครับดูอ่อนเยาว์ลงไปเยอะมากหลังจากกินนมผึ้งรังผึ้งน้ำผึ้งนะครับ
ยัง ยังครับ
<chuckles> แต่จริงๆนี่สินค้าด้านเกี่ยวกับผึ้งเลยเนี่ยน้ำผึ้งนี่ดีมาก
ฮะ คือประเด็นเทคนิคคือเขาสามารถขายของต่อเนื่องได้เขามีสินค้าเป็นเลเวลแล้วขายต่อเราเป็น
ครับ
step ได้
นี่เขามี story
ทำให้เราซื้ออย่างต่อเนื่อง
มีคอนเทนต์ที่เรียกว่าทำให้ ลูกค้าเนี่ยเข้าใจและก็เข้าถึงสินค้าได้ดี
ใช่นะฮะลองไปดูนะฮะผมไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่ผมเชื่อว่าเจ้านี้ทำโฆษณาเขาได้ดีมากนะฮะมันคือข้อ2เลยครับ
อืม ครับ อา ครับ ข้อ 2
ที่เราพูดถึงเรื่องของ ad นะฮะ
Ad หรือ Advertising
ลง advertising หรือลงโฆษณาอันเนี้ยทุกคนต้องทำอยู่แล้ว
อา ครับผม อา
ถ้าคุณไม่ทำเนี่ยไม่มีทางเลยที่คนจะรู้จักร้านค้าคุณหรือว่าโฆษณาหรือสินค้าคุณไม่มีทางรู้จักเลย
นี่ อันนี้มันเป็นของที่คู่กันในการที่เราจะทำการตลาดการขายของมันต้องมีโฆษณา
ใช่ครับ
นะครับ
วิธีการโฆษณาก็มีหลากหลายวิธีมากๆนะฮะคุณจะไปแปะเองนะฮะสมมติบางคนบอกว่าโอ้ยผมทำโฆษณาไม่ได้หรอกผมไม่ได้มีเงินทุนไปซื้อโฆษณากับ
ครับ มีหลากหลายอยู่อา ครับ อืม
Facebook อะไรเงี้ยใช่ไหมฮะมันต้องใช้เงิน
อา ครับ ใช้เงินนะครับ
แต่ทำฟรีก็มีนะฮะ
<coughs> โอ้เหรอครับ
โฆษณาแบบฟรีๆก็มีใน Facebook เขาใช้หลักการยังไงรู้ไหมฮะ
เออ ครับผม
อ่ะสมมติในเพจนี้มีคนพูดคุยกันอยู่
ครับ
ตรงไหนมีการแชทคุยกันเราก็ไปปุ๊บเราก็ไปแอบโฆษณาของเรา
อา
ไปเนียนๆครับไปเนียน
ไปเนียนๆนะครับ
นะฮะ ยิ่งเฉพาะในกลุ่มที่คุยกันมากๆเนี่ยบางทีคุยกันแล้วเราสามารถตั้งโพสต์ได้ด้วย
ครับผม
เราไปโพสต์ได้เลยครับว่ามีของดีมานำเสนอครับ
โอ้โฮนี่ไง
ผมทำสินค้าตัวนี้อยู่นะครับถ้าหากท่านใดสนใจนะครับไม่ได้มาโฆษณาขายของนะครับบางคนจริงใจหน่อย
จริงใจ
นะฮะทำแบบฟรีก็มี
อา
นะฮะแต่ถ้าอยากให้ได้ผลมากๆก็ต้องทำแบบให้มันได้แบบลงเสียเงินนะฮะทำเป็นสื่อประชาสัมพันธ์เลยมันคือข้อถัดมาครับ media
<clears throat> ครับ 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 Media อา
คือสื่อประชาสัมพันธ์ครับ
สื่อสำคัญนะนี่อาจจะได้ยินกันบ่อยๆครับ
คุณต้องมีให้ครบเลย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นข้อความ
คอนเทนต์
ภาพ
อา
วิดีโอ
นี่จะถือว่าเป็นครบ Media
ใช่แล้วนะฮะทำทั้ง3อย่างเลยนะครับ
นะครับ ครับ
คือถ่ายภาพสินค้าสวยๆอย่างเดียวไม่พอ
ครับ
คุณต้องมีคลิปวิดีโอให้เห็นรอบๆของสินค้าเรามีวิธีการใช้งาน
วิดีโอนี่ดีมากเพราะว่าถามว่าภาพนิ่งเนี่ยใครก็มีทั้งนั้นน่ะ
ฮะ ใช่ครับ
แต่ทำวิดีโอเนี่ยเราขยันสักนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้ภาพของสินค้าเนี่ยมันมีหลายมุมมอง
ฮะ ครับ
อันนี้จะทำให้ผู้ซื้อเนี่ยมั่นใจมากขึ้น
ใช่แล้วครับ
ครับผม
ถัดมาคืออินฟลูเอนเซอร์ครับ
โอ้นี่สำคัญนะครับ
อันนี้คือคนที่จะพาสินค้าเราไปให้คนอื่นเห็น
อา <coughs> ครับผม
อินฟลูเอนเซอร์คือใคร
แปลเป็นไทยว่า
คือคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นคนที่มีคนติดตามเยอะๆ
ครับ
คนเหล่านี้เขาทำหน้าที่รีวิวสินค้าเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณโลกออนไลน์
นี่
มีคนติดตามเยอะๆนะฮะอย่างตัวผมเองก็ถือเป็นหนึ่งในอินฟลูเอนเซอร์นะฮะ
อา นี่ไงครับ ใช่ครับ
ก็คือสินค้าต่างๆก็พยายามจะให้เราช่วยโปรโมทให้
อา
นะฮะก็เราทำรายการทีวีมีคนติดตามเราเยอะมีคนมาถามคำถามเราเยอะ
ใช่ครับ ครับ
เราก็จะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำหน้าที่นี้ไปได้ด้วย
แต่ Influencer นี่ก็ต้องเขาเรียกว่า
นะฮะ
ต้องมีการสะสมชั่วโมงบินด้วยนะ
อ่า
ไม่ใช่อยู่ดีเราก็บอกว่าเราอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์ทันทีขึ้นมาวันนี้ day one อย่างเงี้ย
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้
วันต้องมีการแบบเก็บเกี่ยวทำงานหนัก
ใช่
นะมีประสบการณ์เป็นที่รู้จัก
ฮะ
แต่ถ้าเกิดเราอ่ะไม่ได้เป็นอินฟลูเอนเซอร์เองครับพี่หลาม
เราต้องไปจ้างคนอื่น
เราก็อาจจะต้องไปจ้างอาจจะบอกว่าถ้าเรามีเพื่อนที่อาจจะอยู่ในแวดวง
ครับ อ่า
ก็อาจจะลองพูดคุยดูหาอินฟลูเอนเซอร์ไปอันนี้ก็อาจจะต้องดูนะครับแล้วแต่สินค้าด้วยแล้วแต่อินฟลูเอนเซอร์แต่ละคนด้วยว่า
ใช่ ใช่ <laughs> ใช่
ลีลาของการที่จะช่วยคุณโปรโมทสินค้าแล้วเปลี่ยนให้กลายคนที่ดูเนี่ยกลายเป็นคนซื้อเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้สำคัญ
ใช่แล้วครับ
นะครับผม
นะฮะมาดูตัวอย่างของ Facebook Ad นะฮะหลายคนชื่นชอบการลง
ครับผม
ad บน Facebook นะฮะ
นี่ฮะหน้าตา
ก็จะมี 2 รูปแบบด้วยกันนะฮะก็คือ
ครับผม
ad ที่ลงไปในไทม์ไลน์ปกติเลยใน feed เลย
ครับ
เป็นช่องสี่เหลี่ยมใหญ่ตัวนี้
อ่า
กับอีก ad อีกรูปแบบหนึ่งก็คือหลังจากลงไปใน feed แล้วเนี่ย Facebook ก็จะแปลง ad ของเราเนี่ยให้ไปอยู่ทางด้านขวา
อื
ซึ่งทางด้านขวาเนี่ยมันจะไปอิงตามคนที่เขาสนใจเรื่องนั้น
ม เขาก็จะติดตามดูว่าเอ๊ะคนเนี้ยอาจจะเคยเข้าไปดูสินค้านาฬิกาเขาก็จะเอาเกี่ยวกับสินค้านาฬิกามาป้วนเปี้ยนวนเวียนให้เรา
ใช่ คือ Facebook เนี่ยเขาจะมีการเก็บพฤติกรรมคน
<coughs> เก็บพฤติกรรม
นะฮะบางคนอาจจะเคยสงสัยว่าแบบเอ้ย
อ่า
แค่พูดกับเพื่อนเรื่องนาฬิกาเอง
อา
ทำไมเปิด Facebook แล้วมาเจอนาฬิกาโฆษณาเลย
หรือบางทีเนี่ยเข้าไปดูเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียวเองมาแล้วครับ
ทำไมตามมาหลอนเลย
ใช่แล้วฮะเพราะฉะนั้น
นะฮะ
ad แบบนี้มันก็จะทรงพลังมากคือมันเข้าถึงตัวคนที่ชื่นชอบเรื่องแบบนี้ได้ง่ายมากู้
ทรงพลังมาก ร ไลฟ์สไตล์ของเราเลย
ใช่
เก็บข้อมูลเราไว้แล้วก็พร้อมที่จะนะครับ
ฮะ
engage กับเราต่อ
ใช่
นะ
แล้วถ้าปรับจูนดีๆนะฮะคุณสามารถใช้เงินโฆษณาเนี่ยต่อคนต่อหนึ่งการเห็นเนี่ย
ครับ ครับ
ในหลักแค่ประมาณ25สตางค์หรือ40สตางค์เท่านั้นนะ
ถูกมากๆเลย
ถือว่าใช้เงินน้อยมาก
ถูกมากและคุ้มจริงนะครับครับผม
นะฮะแต่ว่าต้องปรับจูนให้ถูกต้องซึ่งอันนี้มันเป็นศาสตร์และศิลป์หลายคนก็ต้องไปเรียนกัน
ครับ ครับผม
นะครับนะฮะมันมีอีกอย่างหนึ่งครับที่เราจะสามารถโปรโมทได้นะฮะ
ครับ
นั่นก็คือ Google AdWords กับ AdSense
อาอันนี้เป็นคู่กันเลยนะครับ
นะฮะ
ครับผม
AdWords คือเราจะเอา keyword ที่เป็นชื่อสินค้าเราหรือชื่อเราหรือคำที่เป็นคำจำกัดความ
ครับ
อย่างเพื่อนผมทำร้านติดฟิล์มกรองแสง
อาฟิล์มกรองแสง
เขาก็จะโฟกัสที่คำว่าฟิล์มกรองแสงถ้าใครค้นคำว่าฟิล์มกรองแสงใน
อา
Google
ครับ
ก็จะต้องขึ้นชื่อร้านเขามาเป็นผลอันดับต้นๆ
นี่เลยอันเนี้ยสำคัญมาก
อันนี้คือ AdWords
อันนี้เวลาโดยเฉพาะยิ่งคนทั่วไปเนี่ย
ครับ
เวลาจะนึกถึงว่าอยากจะรู้อะไรก็ Google หรือ search เอาอย่างเดียวเลยนะฮะ
ใช่ฮะ AdWords จะมีผลโดยตรงจากคนที่ search Google ซึ่งทุกวันนี้ทุกคนก็
search กูเกิล
search ผ่าน Google อยู่แล้ว
ทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ไหมฮะ
อา
กับอีกรูปแบบหนึ่งครับ AdSense AdSense นี่ก็คือเหมือนเราจ้างให้
ครับ AdSense
Google เนี่ยเอาโฆษณาของเราเนี่ยไปแปะตามเว็บต่างๆซึ่งเป็นเว็บคนอื่นนะฮะ
นี่ไง ครับ
มันจะมีหลายเว็บมากๆในโลกนี้ที่เปิด AdSense เอาไว้แล้วก็สามารถมีโฆษณาจาก Google อะไรก็ได้มาแปะตรงนั้น
นี่
ตรงนี้เขาก็จะวิ่งไปแล้วเขาจะมี AI ที่จะ คอยเลือกคนว่า
ครับ
เว็บนี้จะมีเป็น target ของกลุ่มคนสินค้าตัวนี้หรือเปล่า ถ้ามีเขาก็จะยิงสินค้าตัวนี้ไป
อืม ครับ
แล้วโอกาสเห็นแล้วคลิกจะมีสูงมาก
ครับ
บางคนก็ไปใช้บริการที่แบบว่าในบ้านเราทำขึ้นมากันเอง
ครับ
คือบริการรับจ้างโพสต์ รับจ้างคลิก
อ๋อ
นะฮะทำให้โพสต์ของเราไปได้ไกลอะไรเงี้ยฮะซึ่งอันนี้ก็จะมีนะ อันนี้เป็นแบบแนวอินดี้หน่อยลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย
อินดี้หน่อย
คือเขาก็จะใช้แรงงานของเขาแหละ
ครับ
หรือว่าใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ใช้โทรศัพท์มือถือหลาย
อา
ๆเครื่อง
อา
แล้วก็นั่งจิ้ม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 พาโฆษณาของเราออกไปนะฮะซึ่งอันนี้ก็หลักร้อยครับ
จิ้มๆไป <chuckles>
หลักร้อยนะฮะซึ่งไม่แพง
หลักร้อยหลักร้อย
แต่ว่าผมว่าผลที่ได้เนี่ยมันจะได้แค่คนเห็น
อา <clears throat> ครับ
มันจะไม่ตรง target นะ คือมันใช้วิธีหว่านแหไป
อา คือหว่านไปเหมือนแบบโฆษณา Mass อะนะครับแต่อาจจะถูกถึงแค่ไหนกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้
ใช่ฮะ ใช่ฮะคอร์สอบรมมีเยอะมากนะฮะเรื่องของการตลาดนะฮะไปลองดูนะฮะไปเรียนบางทีบางที่เนี่ยเสียเงินสัก900
นะครับ ครับผม
บาท ได้ความรู้ขึ้นเยอะเลย
ครับผม
นะฮะ
อา
สุดท้ายคือตัวนี้ครับ
ครับ
รีวิวจากผู้ใช้จริง อันนี้สำคัญมากๆ
นี่ อเออ
ลองดูนะฮะว่าคนคนนี้เนี่ยไปซื้อเครื่องดื่มชนิดหนึ่ง
ครับผม
แล้วก็ลองดื่มเข้าไป
ครับ
ผลปรากฏว่า 1 เดือนลดไป 6.3 กิโล คือคนส่วนใหญ่จะเชื่อรีวิวจากลูกค้าจริง
ใช่ใช่
เพราะว่ามันไม่ใช่การโฆษณา
ไม่ใช่โฆษณา
ฮะ
อา
บางทีเนี่ยเราขายสินค้าไปเรียบร้อยนะฮะเราต้องตามไปคุยกับลูกค้าด้วย
ครับผม ใช่
เป็นไงคะพี่ใช้แล้วดีไหมคะใช้แล้วดีพี่ถ่ายรูปส่งมาให้หนูหน่อยได้ไหม
อา ใช
แล้วเอาก่ลับมา อันนี้มีค่าในการโปรโมทนะมีคุณค่าทางการโปรโมทอย่างมหาศาล
มันช่วยในเรื่องของจิตวิทยาของคนที่กำลังจะเป็นลูกค้าเรา
ครับ ใช่
ให้การตัดสินใจว่าเฮ้ยเป็นถึงสุดท้ายแล้วจะซื้อไม่ซื้อจะซื้อไม่ซื้อ
โอ้โห
สิ่งนี้มันเกิดขึ้นกับทุกคนนะแต่พอมีเหตุผลอะไรสนับสนุนแล้วทำให้รู้สึกว่าเชื่อได้เขาก็จะตัดสินใจเลยกดปุ๊บเนี่ย
ฮะ ตึ้งเลย นะฮะกดปุ๊บเลยเห็นปุ๊บโอ้ใช่แล้วอันนี้ยืนยันจากผู้ใช้จริงกดตุ้มซื้อเลย
อา เรียบร้อย
ถูกใจมากๆนะฮะเพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามรีวิวจากลูกค้าที่ซื้อไปแล้ว
ถูกใจมาก นะฮะ นี่ถ้าแบบนี้นะฮะรูปแบบของการที่อาจจะมีลักษณะของลูกค้า มาเล่าถึงความประทับใจและเล่าถึงสิ่งที่ใช้แล้วเกิดผลในสินค้านะฮะแบบนี้ภาษาอังกฤษเขาเรียก testimonial ad อา
นี่แหละครับนะฮะเป็นการใช้จริงจากลูกค้าเลยนะครับนะฮะ
นะฮะ ใช้จริงเลยนะอา
อ่ะทั้งหมดนี้คือการโปรโมทนะฮะให้ร้านค้าของคุณเจริญรุ่งเรืองขายดิบขายดีนะครับคุณต้องทุกคนต้องทำการตลาดนะฮะไม่มีใครเปิดร้านขึ้นมาแล้วขายได้เองเลยไม่มีนะฮะ
ครับ <chuckles>
ยังไงก็ตามนะครับ หมดเวลาในช่วงนี้แล้วนะฮะหลายคนบอกว่าอู้อยากจะทำแค่ทุกวันนี้จะทำป้ายโฆษณาหนึ่งป้ายยังทำไม่เป็นเลยรอดูช่วงนี้ครับ
อา
แอปเด็ด7ย่านสโตร์ ช่วงแอปเดตของเราในวันนี้นะครับเหมาะกับเนื้อหารายการตอนต้นมากๆเลยเพราะว่าพอเราต้องทำ
ครับผม
marketing แล้วหลายคนอาจจะมีปัญหาว่าไม่สามารถทำกราฟิกด้วยตัวเองได้
อา โอ้โฮอันนี้มันเป็นเรื่องค่อนข้างยากสำหรับคนทั่วไป
ใช่ครับ
ครับผม
แอปตัวนี้มีชื่อว่า Sale Poster Maker ครับเอาไว้ทำโปสเตอร์เพื่อการขายสินค้าโดยเฉพาะเลย
โอ้โฮ แบบนั้นเลยนะครับพี่หลาม
ข้างในมี template ให้เลือกเลยนะฮะว่าคุณอยากจะได้โปรโมชั่นแบบไหนมีโลโก้มี
ครับ
layout สวยงาม
โอ้โฮ เจ๋งมาก
เราแค่ไปเลือกแบบที่เราต้องการเสร็จแล้วไป
ครับผม
edit ตัวหนังสือเปลี่ยนเป็นภาพสินค้าเรา
อา
เสร็จเรียบร้อยคุณจะได้โปสเตอร์สวยๆมา1ใบเอาไปทำการตลาดของคุณได้เลย
โอ้โฮสุดยอดมากเลยอย่างงี้นะครับ
ง่ายมากๆลองเล่นดูครับ
ครับ
ช่วงสุดท้ายของรายการครับช่วงสกู๊ปพิเศษ Unlock Digital นะครับวันนี้นำเสนอเรื่องของทำไมธุรกิจถึงต้องปรับตัวตามสื่อใหม่ๆ
โอ้
โอ้โห
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ
นะฮะ
อา
ซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าถ้าคุณยังทำธุรกิจมานานเป็นหลายสิบปีแล้วคุณยังเป็นระบบอนาล็อกอยู่แล้วคุณยังบอกว่า
<coughs> ครับ
ดิจิตอลอะไรเนี่ยอ้วไม่รู้เรื่องหรอกอ้วไปไม่ได้หรอกนะอ้วไม่มีความรู้
เออ
คุณก็จะหายไปกับอดีตนะฮะกาลเวลาผ่านไปคุณก็จะหายไปเลย
มันก็จะยากต่อการที่คุณจะพัฒนาการค้าขายในโลก
ใช่
ยุคใหม่
ฮะเพราะฉะนั้นสำคัญมากดูสกู๊ปนี้เลยครับ
นะครับ
Unlock Digital.
ทุกวันนี้คงไม่มีใครปฏิเสธว่าการทำธุรกิจ นอกจากจะใช้หลักและกลไกของการตลาดแล้ว ยังต้องนำเทคโนโลยีมาเป็นส่วนหนึ่งในการประชาสัมพันธ์สินค้าและบริการต่างๆ เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มบุคคลมากขึ้น ไม่ว่าคุณจะมีธุรกิจขนาดเล็ก หรืออยู่ในกลุ่มองค์กรขนาดใหญ่ ทุกที่ล้วนนำโซเชียลมีเดียมาเป็นเครื่องมือในการส่งต่อข้อมูลไปยังกลุ่มเป้าหมาย ดังนั้นเมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไป การมุ่งหน้าสู่การทำ digital marketing จึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะการเปลี่ยนแปลงของลูกค้าที่ใช้เวลาอยู่บนโลกออนไลน์มากขึ้น จึงจำเป็นที่จะต้องกำหนดช่องทางการสื่อสารกับผู้บริโภค ถ้าถามว่าทำไมธุรกิจจึงต้องปรับตัวตามโซเชียลมีเดีย ไม่ว่าจะเป็น Line Facebook Instagram คำตอบที่ชัดเจนที่สุด ก็เพราะว่าสังคมออนไลน์ในปัจจุบันยังมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในประเทศไทยที่มีสถิติการใช้งานสูงไม่แพ้ประเทศใดในโลก ดังนั้นหากใครสามารถใช้ประโยชน์จากสื่อใหม่เหล่านี้ได้ จะทำให้การเข้าถึงธุรกิจออนไลน์ เป็นไปได้อย่างกว้างขวาง รวดเร็ว และประเมินผลได้ง่ายขึ้น จนมีคำพูดหนึ่งที่หลายคนเคยได้ยินว่า ผู้ที่ปรับตัวได้ดีและแข็งแกร่งกว่าเท่านั้น จึงจะสามารถอยู่รอดได้ ทำให้หลายๆ บริษัทเริ่มตระหนัก และตื่นตัวต่อการทำ digital marketing เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่เป็นเป้าหมายสำคัญในการทำกำไรให้กับธุรกิจ เพราะการทำ digital marketing นั้น ไม่ได้เพียงแค่จะเอาโฆษณาของเราไปปล่อยไว้บนโลกออนไลน์เพียงอย่างเดียว แต่จะรวมถึงการสร้างประสบการณ์ต่างๆ ให้กับลูกค้าด้วย สาเหตุสำคัญของ digital marketing ที่ธุรกิจจำเป็นต้องปรับตัวมีดังนี้ สร้างความรวดเร็วในการสื่อสารกับลูกค้า ความเร็วเป็นสิ่งสำคัญมากในการทำธุรกิจยุคนี้ การสื่อสารที่รวดเร็วกระชับฉับไว จะทำให้ลูกค้าเกิดความพึงพอใจ ซึ่ง digital marketing จะช่วยลดช่องว่างระหว่างเรากับลูกค้า ทั้งในขั้นตอบการรับเรื่องร้องเรียน การตอบข้อสงสัยหรือปัญหาต่างๆ เนื่องจากสามารถทำได้อย่างทันท่วงทีผ่านการแชทในสื่อออนไลน์ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว และทุกคนก็ให้ความสนใจ digital marketing เป็นที่สนใจของทุกกลุ่มธุรกิจ จึงทำให้มีการแข่งขันสูงขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่บนโลกออนไลน์ กลายเป็นพื้นที่ที่ใช้เงินลงทุนไม่มาก แต่ผลลัพธ์ที่ได้กลับมีมูลค่ามหาศาล เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีแล้ว หากธุรกิจใดต้องการอยู่รอดในยุคนี้ ก็จำเป็นต้องปรับตัวตาม โดยใช้ digital marketing เข้ามาช่วย เปิดโอกาสให้สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้ตรงจุด ทุกคนสามารถใช้ digital marketing สร้างสรรค์โฆษณาต่างๆ ให้กับสินค้าและบริการได้อย่างอิสระ ออกแบบเนื้อหาได้อย่างสร้างสรรค์ ผ่านการนำเสนอที่เป็นตัวเอง ทั้งการทำอินโฟกราฟิก การสร้างเรื่องราวผ่านคลิปวิดีโอ ซึ่งการทำการตลาดแบบ digital marketing จะไม่ทำให้ลูกค้าเกิดความรู้สึกอึดอัด เนื่องจากถูกยัดเยียดโฆษณามากเกินไป เพิ่มโอกาสในการลดค่าใช้จ่ายลงได้ digital marketing นอกจากจะเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพในการส่งเสริมธุรกิจผ่านโลกออนไลน์แล้ว ยังช่วยลดค่าใช้จ่ายในการทำการตลาดได้อีกด้วย เพราะการตลาดบนโลกออนไลน์ สามารถเพิ่ม ลด และกำหนดค่าใช้จ่ายในแต่ละช่องทาง เพื่อให้ตอบโจทย์กับจุดประสงค์ที่เราต้องการได้ อีกทั้งยังสามารถประเมินผลและวัดผลได้อย่างชัดเจน คุ้มค่ากับค่าใช้จ่าย สรุปได้ว่าการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีส่งผลต่อพฤติกรรมลูกค้าในยุคนี้ จึงทำให้รูปแบบการทำธุรกิจต้องปรับตัวตาม ขณะที่รูปแบบของสื่อก็ควรจะปรับเปลี่ยน เพื่อตามให้ทันเทคโนโลยี และพฤติกรรมของลูกค้าด้วยเช่นเดียวกัน และเชื่อว่าหากคุณทำได้ ความสำเร็จคงอยู่ไม่ไกลเกินไป
Unlock ดิจิทัล
หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับรายการท่องไปในโลกดิจิทัลเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะฮะชุดเกี่ยวกับเรื่องของการค้าออนไลน์ยังไม่จบเพียงแค่นี้ยังเหลืออีก3ตอนนะครับส่งข้อความมาบอกเราสักนิดหนึ่งว่าคุณชอบรายการเราแค่ไหนนะครับกับรายการโลกดิจิทัลศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษาถนนศรีอยุธยาเขตราชเทวีกรุงเทพ10400เรามีเว็บไซต์ด้วยนะครับ
ท่องไปในโลกดิจิตอ ล
www.etvthai.tv แล้วก็ facebook.com/logdigital เจอกันใหม่ตอนหน้าครับเรื่องราวกำลังเข้มข้นเลยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตอนต่อไปตอนที่ 50 นะครับเรายังอยู่ในซีรีส์ของการทำอีคอมเมิร์ซนะครับว่าด้วยเรื่องของเครื่องมือในการทำการตลาดบนโลกออนไลน์ จะมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับ
หลังจากที่เราผ่านเรื่องของการเปิดร้านวิธีการทำ
ครับ
marketing วิธีการทำโปรโมทร้านค้าไปแล้ว
ครับ
นะฮะทีนี้บางคนก็บอกว่าโอ้โหถ้าจะทำตามสิ่งที่ว่ามาเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็ไม่มีความรู้ความสามารถด้านนั้นโดยตรง
ครับ ครับ
มันมีเครื่องมือที่จะช่วยให้เราทำการตลาดหรือว่าการโปรโมทร้านค้าบ้างไหม
อืม นี่สำคัญเหมือนกันนะครับครับผม
นี่คือที่มาของตอนที่ 3 นี้นะครับเครื่องมือสำหรับการทำร้านค้าออนไลน์แล้วก็ทำ
<clears throat> ครับ
marketing ไปด้วย
อา
เราก็ต้องแนะนำแอปที่เราจะสามารถเช็คได้ว่าหลังจากเราทำ SEO ไปแล้ว
ครับ
เราต้องรู้ด้วยว่าสิ่งที่เราทำมันได้ผลดีขึ้นแค่ไหน
โอ้นี้ต้องควรจะต้องทำเลยนะควรจะต้องเข้าใจด้วย
นะฮะ แอปตัวนี้ชื่อว่า SEO Check ครับโอ้โหชื่อตรงตัวเลยนะฮะ
โอ้
ดังนั้นหากคุณไม่ต้องการตกเป็นเหยื่อจนต้องสูญเสียทรัพย์สิน ควรศึกษารูปแบบและวิธีการที่บรรดามิจฉาชีพใช้ในการหลอกลวง เพื่อป้องกันตนเองให้พ้นจากภัยออนไลน์เหล่านี้ รูปแบบแรกที่เห็นมากที่สุดก็คือการหลอกให้โอนเงินทางสื่อโซเชียลมีเดีย
อยากประสบความสำเร็จ
อยากประสบความสำเร็จดูคลิปนี้